ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง จะมาพูดกันเรื่องของวัคซีนโควิด -19 กับประเทศไทยของเรา
วัคซีนโควิด-19 จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด
ก็เป็นการรณรงค์นะครับสำหรับการ เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในตำบลทุ่งนะครับ เพื่อฉีดวัคซีนนะครับรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ขึ้นนะครับเป้าหมายของเราก็คือ 1 กลุ่มบุคคลที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับหรือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับอันที่ 2 ก็คือกลุ่ม ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนะครับเป็นโรคเรื้อรังโรคเจ็ดโรคอันตรายนะครับที่พวกเราก็คงจะทราบโรคอ้วนโรคมะเร็งโรคความดันนะครับโรคหัวใจโรคอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้มีชื่อมีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับในทะเบียนเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ไปเชิญชวนให้เขา มา ลงทะเบียนแสดงความจำนงกันนะครับอันนี้เราก็เดี๋ยวเราก็ต้องเดินรณรงค์กันไปเนี่ยนะครับ อันถัดไปนะครับก็คือเดี๋ยวเราก็จะ เดินรณรงค์อย่างนี้ไปที่ศาลาคงคาชัยเพื่อ ไปร่วมในกิจกรรมของการตรวจนะครับเขาเรียกว่าตรวจโควิดกันนะครับ เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนมาร่วมลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนโควิดนะครับ
เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 เวลา 8:30 น.บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่ง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายเจริญศักดิ์วงษ์สุวรรณ นายอำเภอไชยา เป็นประธานปล่อยแถวชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่ เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนในการลงทะเบียนรับวัคซีนโควิด -19 โดยมีข้าราชการตำรวจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนแจ้งความประสงค์ จองรับวัคซีนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้ครอบคลุม ซึ่งวันนี้จัดณศาลาหมู่บ้านคงคาชัย โดยโรงพยาบาลไชยาร่วมกับอำเภอไชยาและสาธารณสุขอำเภอไชยาดำเนินการค้นหาผู้ป่วยโควิด -19 เชิงรุก ในพื้นที่อำเภอไชยา ผู้ที่เข้าเกณฑ์การตรวจประกอบด้วย เป็นผู้มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด -19 เป็นผู้ที่มีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อย หอบ สูญเสียการได้กลิ่นและรับรสชั่วคราว เป็นผู้ที่มีญาติที่เดินทางมาจากต่างอำเภอมาเยี่ยมตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน เป็นต้นมา หลายรายมีความเสี่ยงสูงต่อการแพร่ระบาด จึงจัดกิจกรรมรณรงค์ทำความสะอาดพื้นผิว สถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อ การตรวจวัดอุณหภูมิค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก เพื่อลดความเสี่ยงและจัดการผู้ติดเชื้อ ให้เข้าสู่ระบบรักษาในโรงพยาบาลป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับสถานการณ์โรคโควิด -19 ของอำเภอไชยาข้อมูลเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 พบผู้ป่วยยืนยันรายใหม่วันนี้ 1 คน ยอดผู้ป่วยสะสมในอำเภอไชยา 27 คน มีรายงานส่งตรวจเชื้อสะสม 872 ราย ส่งตรวจไม่พบเชื้อ 831 ราย รอผลการตรวจ 14 ราย กลับบ้านแล้ว 21 ราย รักษาตัวที่โรงพยาบาลไชยา 3 ราย รักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามและที่อื่น 2 ราย เสียชีวิต 1 ราย โดยทีมสอบสวนโรคได้นำผู้ใกล้ชิดหรือสัมผัสเสี่ยงสูง เข้าตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 แล้ว กิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปตามมาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้กับประชาชนดำเนินการพร้อมกันทุกอำเภอ พร้อมเชิญชวนผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ ฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน จะได้รับวัคซีนโควิด -19 ล็อตใหม่ ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อนำมาฉีดสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดต่อไป
เติมชัดๆ ก็ขอให้รีบไปฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนอะโควิดอาละวาดมาเกินปีอยากให้จบทันทีอารีบไปฉีดวัคซีนอาติดเชื้อแต่ไม่อยากป่วยหนัก ไม่อยากตายปุบปับอารีบไปฉีดวัคซีน พยาบาลทำงานโคตรหนักไม่อยากให้เขาหลังหักอารีบไปฉีดวัคซีน PPE N95 ใกล้จะหมดไม่อยากเกิดเรื่องสลดอารีบไปฉีดวัคซีนอาเสพข่าวจนจะเป็นโรคจิต ถ้าคุณไม่อยากติดอารีบไปฉีดวัคซีนอะโปลิโอบาดทะยักไอกรนไอที่ฉีดมาทุกคนมันก็คือวัคซีนไม่อยาก work from home เรียนออนไลน์อยากจะกอดคุณยายรีบไปฉีดวัคซีนคนไทยที่ฉีดไปก็ดูดีไม่มีใครเป็นผีรีบไปฉีดวัคซีนซีโนแวคแอสตราเซเนกาจะไฟเซอร์โมเดอร์นาก็ฉีดได้เหมือนกัน ดีที่สุดคือต้องฉีดให้ฉับพลันแค่เจ็บๆคันๆป้องกันได้ทุกอัน อย่ามัวรอวัคซีนในฝันเหล่าคุณหมอยืนยันจงรีบไปนัดวัน ประเทศไทยจะได้เปิดทันควันเราจะต้องมุ่งมั่น เราจะไม่ดึงดันอาศัยหน้ากากจนสิวเต็มหน้าอยากจะถอดแทบบ้าอะไรไปฉีดวัคซีนกินอะไรก็ต้อง Grab LINE MAN จะไปกินกับแฟนอะไรไปฉีดวัคซีน